ตอนนี้นะฮะฟังผมมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรานะครับ มอบไมค์นี้ให้กับน้องของเราดีกว่า เตรียมไว้พร้อมเลยนะ Self Love พร้อมไหม
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
วิเหมือนเซตเอาไว้เลย
<laughs>
<laughs> ขอวอร์มเสียงสักทีนึงก่อน
อ่ะตอนนั้นพี่ณบอกให้ warm warm อะ go go go
ไปไปไปกลับบ้านเอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ยังไง
warm เสียง warm เสียง
เอาวอร์มเสียงวอร์ม เสียง
go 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 นี่
เออ
<coughs> มา
ได้ไหมทีมงานพร้อมเปล่า เพลงเพิ่มพร้อมนะ
ได้
โอเค จัดไปหนู
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตแอบแอบดูเนื้อหน่อยนะ
เออไม่ไม่ต้องบอกเขาหรอกเนี่ยเราโชว์ให้เขาดูเลยเราเตรียมเนื้อมาด้วย <laughs> ไปหลายงานแล้วแต่แบบเออเอาอะไรเขารู้เหรอ
เดี๋ยวเขารู้ ไม่ได้
พี่โป๊อีกเหรอ
โป๊ะพี่ใหม่โป๊ะ พี่ใหม่ร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะ
เออ ควรบอกว่าในสคริปต์บอกว่าใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับ ไม่ใช่บอกพี่ไม่ร้องได้ช่วยผมร้องด้วย
Sorry
ต่อไป
คงต้องขออภัยพวกโชคชะตา ที่คิดเคยมารังแกกันเอาไว้
Yeah.
ความทุกข์ทนใดๆต้องลบให้ไกล เราไม่มีวันเจอกันอีกฉันรักชุดฉันวันนี้มันดูเข้ากันพอดีกับแสงอาทิตย์ยามเช้าทุกอย่างโดยรวมแบบนี้นั้นชวนให้ฉันอยากลุกขึ้นทำความฝันให้จริงสักที อยากเตือนความฝันมันเอาไว้ว่าระวังให้ดีวันนี้นั้นฉันจะเจอเส้นชัยออกไปแนะนำตัวเองให้โลกนี้ได้ยินตะโกนขึ้นไปว่าจำชื่อฉันได้ขึ้นใจ คนที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ ว่ายังไง ฉันและตัวฉันคนนี้เอง
เออ
<laughs>
เปิดมาสูงเชียวนะ
ก็เพลงเขาร้องว่าสูง
<laughs>
อย่า
ไป
ไปไปไป อู้ yeah
อุ้ย
ตอนนี้มีอารมณ์อยากจะเต้นรำตามเสียงของลมปะทะกับดอกไม้ ตอนนี้มีกระจายอยากจะทักทาย ทุกคนรอบกายแล้วบอกว่าฉันรักยิ้มฉันวันนี้มันดูเข้ากันพอดีกับยิ้มของเธอจริงๆทุกอย่างโดยรวมแบบนี้นั้นชวนให้ฉันอยากลุกขึ้นทำความฝันให้จริงสักที อยากเตือนความฝันมันเอาไว้ว่าระวังให้ดีวันนี้นั้นฉันจะเจอเส้นชัย ออกไปนั้น
ร้องร้อง
เองให้โลกนี้ได้ยินตะโกนขึ้นไปว่าจำชื่อฉันได้ขึ้นใจ คนที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ
ไป
ฉันและตัวฉันคนนี้เองแสงดาวทอประกาย
เออ
เหมือนว่าจะบอกให้ฉันไปคว้ามาได้ และโอ้ฉันจะไป
ไปไหนเนี่ย
<laughs> แสงดาวทอประกายไงแสงดาวทอประกายไง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ย อันนี้มันแสงไฟ
อ๋อเหรอ ออกก่อน
ไป
เย่
สุดท้ายครับผม
พร้อมกัน
ยัง
อ่ะเหรอ <laughs> นับจังหวะผิดไปหน่อย
เอาเดี๋ยวพร้อมกัน
ว่าระวังให้ดี วันนี้นั้นฉันจะเจอเส้นชัย ออกไปแนะนำตัวเองให้โลกนี้ได้ยินตะโกนขึ้นไปว่าจำชื่อฉันได้ขึ้นใจ คนที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ ฉันและตัวฉันคนนี้เอง
เออ
เย้ เอาจนจบจนได้
<laughs> ผมชอบผมชอบอยากเห็นคอมเมนต์เลยอ่ะเขาว่ายังไงกันบ้าง
สุดยอด สุดยอด
เขาเหรอเรา
เขาสิต้องเขา
เอาเหรอ เออมามามา